ยุงเยอะค่ะ นี่ใกล้จะหกโมงแล้วนะคะยังร้อนมากเลย รีวิวสวนให้ดูค่ะ นะคะมะระ ลูกนี้จะเอาทำพันธุ์ค่ะเนี่ย มะระจีนลูกเนี้ย นี่ค่ะจะเอาไว้ทำพันธุ์ เป็นมะระจีนไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคนะพอลูกโตๆอย่างนี้ก็ ให้เขาโตมากๆก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่จะเป็นมะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกแบบ ลูกผสมอะค่ะลูกจะใหญ่กว่า ก็รู้สึกจะเป็นมะระจีน เอ้ยไม่ใช่มะระจีนมะระไอ ญี่ปุ่นค่ะเนี่ยนะต้นเห็นไหมคะเนี่ย นี่เก็บไปแล้วตรงนี้ ตอนนี้ลูกเล็กๆเล็กๆยังออกเยอะเลยนะคะมะระ ดูดิ นี่ค่ะ ยังมีลูกเล็กเห็นลูกเล็กๆออก นี่ค่ะตรงตรงปลายยังออก ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเพื่อนเนี่ย เนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะนี่เห็นไหม นี่นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะนี่ นี่นี่นี่ลูก นี่ค่ะเนี่ย ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็ขอเดินขอไวหน่อยนะคะยุง ยุงยุงยุง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน มะเขือเทศ นี่ค่ะมะเขือเทศลูกยาวลี นี่ค่ะสวยเดี๋ยวเก็บไว้ทำพันธุ์ ทำพันธุ์นะคะ รู้เลยค่ะคือไอโกะค่ะมะเขือเทศไอโกะ มะเขือเทศนี่มีชื่อ ตอนแรกแกซื้อมามาไอโกะมันอันไหนกันพอเข้าไปดูใน ไอ อินเทอร์เน็ต รู้ว่าเป็น ลูกผลยาวลี ที่สั่งมา ดู นี่เลยค่ะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพด ต้นนี้ออกสองฝัก เขามาให้ปุ๋ยทีหลัง เขาก็ตอนนี้เขาก็เริ่มออกกันแล้วค่ะทยอยออกกันแล้ว จะสูงมากเลยค่ะ เนี่ยสูงจะเท่าบ้านแล้วเนี่ยแต่สองสองสองต้นสองสองสองสามต้นเนี่ยเนี่ย ถุงจะเกือบเท่าบ้านยายแก้วแล้ว โอ้โหยุง โอ้ ค่ะเพื่อนๆยุงเห็นไหมเนี่ยค่ะ ยุงเพื่อนเพื่อน ผักบุ้ง มีต้นงา ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำให้น้ำไอ้ ส้มพ่นไม้อะไรมาลาดดูแมลงลง ทำไม่ทันค่ะ ทั้งแมลงทั้งตัวตะกั่วแตน ปล่อยมันลงเดี๋ยวจะ ดึงทิ้งเหลือแม่สักนิดหน่อยก็พอ ก็แตงนี่ก็ออกเยอะเลยนะคะเนี่ย ค่ะ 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 ยุงกัด บวบ ไม่รู้บวบอะไร เอาบวบมา หวานหลาย หลายอย่างค่ะไม่รู้ ไม่รู้จะออกบวบมีทั้งบวบ เหลี่ยมบวบงูแล้วก็บวบหอม ไม่รู้หวาน มันอันไหนมันจะออก หวานหวานรวมกัน แต่ซื้อมาหน้าบ้านอะบวบซื้อมาต้นหนึ่งเท่านั้นเองนอกนั้นก็หวานเอง หวานเองหมด ใช้เมล็ดทั้งนั้น <coughs> ยุงค่ะเพื่อนๆ นี่ยังไม่โตเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องทำค้างให้เขา แฟงค่ะนี่แฟง ฟักแฟงค่ะ นี่ ได้ค้างแล้วเดี๋ยวก็โอเค ออกแล้วค่ะ เห็นไหม ถั่วค่ะถั่วลิสง นี่ก็แตงนะคะ แตงกวา แตงกวา เมืองไทยเรานะคะ แต่นี่ไม่ใช่สีขาวนะคะเป็นสีแบบปกธรรมดานะคะสีเขียว รู้สึกจะเป็นแตงท่อน หรือแตงท่อนหรือแตงล้างนี่แหละค่ะ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวก็ดูค่ะ นี่นี่ นี่ โอ้ รู้สึกว่าจะดกขนาดนี้ออกยังดกเลย นี่มาดูกันตรงนี้ นี่ก็มะละมันไม่ออกนะคะมะละ มะละกอค่ะ เอาไปหว่านเอาไป บ่มในบ้าน ไม่ออกคิดว่าจะเอา มันมันไม่ดีใส่เม็ดมันไม่ดีมั้ง ว่าจะเอาทิ้งแล้วเอามาหวานหวานตรงนี้แล้วมันออกดูค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วยังมีตรง อ่าหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ที่ข้างๆเนี่ยที่ล้างไอ้อ่างน้ำนั่นนะคะ ออกเยอะเลย นี่รู้สึกหลายปีแล้วนะ กี่ปีแล้วเนี่ยสี่ปี สี่ปีได้แล้วมั้งเนี่ย มะเฟืองยังไม่ออกเลยค่ะ ไม่แน่ปีหน้าอาจจะออกก็ได้ เดี๋ยวปีหน้าจะลองพยายามเอาปุ๋ย ลง ให้เขาเยอะๆหน่อย ยุง ค่ะ ถั่วพันธุ์นี้ใบเขาจะ เยอะ ยังไม่ฝักยังไม่ออก แต่ที่หน้าบ้านออกแล้วนะฝักเขาจะสีออกขาวๆแล้วก็ยาวๆค่ะเดี๋ยวจะเก็บพันธุ์ไว้ แต่พันธุ์นี้ดก ใบใบเล็ก แล้วก็ ต้นนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะเนี่ย ที่เราตอนแรกเขาจะตาย ต้นที่น้องนาให้มาห้าต้นเหลือเหลืออยู่สามต้นนี่ค่ะ หนึ่งต้น สองต้นแล้วอยู่หน้าบ้านที่กระถางหน้าบ้าน ข้างๆบ้านไม่ใช่หน้าบ้าน มะเขือเทศทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆอาจจะเดินไวหน่อยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศอยู่รู้สึกตรงนี้จะมีสามสายพันธุ์ด้วยกัน จะมี มีสายพันธุ์นี่เห็นไหมยาวลีด้วย ไอโกะค่ะ แล้วจะมีสายพันธุ์อื่นด้วย นี่ค่ะ สายพันธุ์คล้ายๆลูก คล้ายๆลูกไอ้อะไรอะ ลูกท้ออะค่ะรูปร่างของลักษณะเขานะ แล้วก็จะเป็นลูก กลมเล็ก mini tomato นะคะ นี่เขานี่ก็โตขึ้นแล้วค่ะ ต้นแค นี่ค่ะที่จะเอาไว้ทำพันธุ์มีอยู่หลายลูกอยู่เหมือนกันลูกใหญ่ๆ แตง โหยุง ตรงนี้ตรงนี้จะต้องตัดใบตัดอะไรออก หอยทาก หอยทากเยอะ ไม่ได้ทำ อะไรน้ำส้มควันไม้ไล่ วันนั้นทำเอามาไล่ตรงผักบุ้งแล้วก็ ผักบุ้งแล้วก็ต้นอะไรอะ ต้นไอ้ มะละกอเท่านั้นเองค่ะ สองสามวันก่อน